สวัสดีครับวันนี้ TalonGin เราอยู่ที่ร้าน Bon Chon Chicken อ่าวันนี้อยู่ก๊วนใหญ่มากครับ นี่คือน้องๆจากวงในฮะหลายๆคนเลยนี่ น้องกิฟนะครับ นี่กิ๊กฮะคนนี้
เพื่อนกิ๊กครับ ชื่อฤทธิ์ครับ
เพื่อนเพื่อนกิ๊กนะครับกิ๊กกับเพื่อนกิ๊กนะครับ แล้วก็มีหลายคนมีโต๊ะนู้นด้วยนะฮะวันนี้เรามาทดลองชิมอาหารกันของ Bon Chon Chicken สาขาใหม่ที่สีลมคอมเพล็กซ์ครับ อร่อยทีเดียวฮะเดี๋ยวรอดูรายละเอียดกันครับ อ่าเรามีข้าวเหนียวมาลองดู นึกถึงข้าวเหนียวไก่ย่างบ้านเราอะจริงๆแล้วข้าวเหนียวไก่ทอดเลยอารมณ์แบบประมาณนี้
อ๋อได้แล้วครับ ข้าวเหนียวอันนี้ด้วยนะครับ เด้ง
แต่ว่าไอ้เรื่องที่ต่างก็คือตรงเนี้ยแหละเวลาที่ทำไก่ทอดเนี่ยบ้านเราอะมันทำแบบนี้ไม่ได้
จาน
ดู
เรื่องนี้ราคาหก
เฮ้ยโต๊ะนี้ดูแบบสายแข็งมาก
อะไรอ่ะ
<laughs> โต๊ะนี้ดูสายแข็ง
ไปครับไปครับ
โต๊ะนี้ดูสายแข็งมาก สายแข็งคือแบบว่ากินกินเก่งเออ
เออ เราก็ถ่ายแล้วกินด้วย ถ่ายยังกิ๊กอ่ะ ถ่ายแล้วจะเรือแล้วครับพี่ ไม่ถ่ายแบบ ไม่ต้องหรอก ไม่ทันแล้วครับ
ตาบอดค่ะ
ไอ้ยะ
คือคนตั้งแต่ที่เขาพาเราไปข้างในอะค่ะเขาก็จะตาบอด ไม่ตอนเขาอยู่ตรง ที่ศาลาแดงตรงอีกสถานีหนึ่งสถานีอะไรนะ
ช่องนนทรี
ใช่ช่องนนทรี
ตรงไหนนะครับ
ตรงโรงแรม อะไรนะดิ
เป็นโรงเป็นโรงแรมเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นโรงแรม
Resident ไอ Resident
ไม่ใช่เลยเลยไปอีกเลยไปอีกเกือบถึงแล้ว